โครงการครอบครัวขยะรีไซเคิลสีขาวค่ายวชิราวุธ วันที่ 28 มีนาคม 2555 นางวีนัทธรรมสาโรรัตน์ประธานสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองทัพภาคที่ 4 ได้เล็งเห็นความจำเป็นและความสำคัญของปัญหายาเสพติดที่อาจจะเกิดขึ้นในกลุ่มเยาวชน โดยเฉพาะช่วงปิดภาคเรียน จึงได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ จัดกิจกรรม โครงการครอบครัวขยะรีไซเคิลสีขาวค่ายวชิราวุธ โดยมีบุตรหลานกำลังพลของหน่วยในค่ายวชิราวุธจำนวน 9 หน่วยประกอบด้วย กองทัพภาคที่ 4 กรมฐานราบที่ 15 กองพันฐานราบที่ 2 กรมฐานราบที่ 15 มณฑลฐานบกที่ 41 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 5 กองพันฐานปืนใหญ่ที่ 105 กองพันฐานสื่อสารที่ 24 กองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่ 4 และโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ รวมทั้งสิ้น 133 คน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
กิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นเพื่ออบรมบุตรหลานกำลังพลในค่ายวชิราวุธให้ทราบถึงโทษพิษภัยของยาเสพติด ที่มีผลต่อร่างกาย รวมถึงวิธีการปฏิบัติตัวให้ห่างไกลจากยาเสพติด โดยสร้างสถานการณ์จำลองเพื่อฝึกทักษะการปฏิเสธที่จะใช้ยาเสพติด พร้อมกันนี้ยังรับซื้อขยะรีไซเคิลของบุตรหลานกำลังพล ในค่ายวชิราวุธที่มาฝากและขายที่ธนาคารขยะรีไซเคิล โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธรวมทั้งสิ้น 390 กิโลกรัม เป็นการกระตุ้นจิตสำนึกให้บุตรหลานกำลังพลในโครงการครอบครัวขยะรีไซเคิลสีขาวค่ายวชิราวุธช่วยลดภาวะโลกร้อนและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอ
10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน